สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่นะคะ คุณผู้ชมคะ อุตสาหกรรมแฟชั่นในทุกวันนี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะกระแส fast fashion นะคะทำให้มีขยะเหลือทิ้งเป็นจำนวนมหาศาลเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเจน่าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของโรงงานผลิตเชือกรองเท้าท่านหนึ่งค่ะ ที่เกิดไอเดียรักโลกนะคะนำเชือกรองเท้าเหลือทิ้งมา upcycling ถักทอเป็นกระเป๋าทรงเก๋ค่ะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ต่อยอดธุรกิจให้กับตนเองนะคะ ได้ด้วยงานคราฟต์ค่ะ เรื่องราวนี้จะน่าสนใจขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เวลาเราทำสินค้าให้ลูกค้าเราปีหนึ่งเราทำเป็นร้อยๆสีเลยนะครับแต่ละโมเดลนึงครับจะเหลือเป็นหลัก100เมตร200เมตรถ้าเกิดสมมติออเดอร์มาเป็นหมื่นเป็นแสนเมตรอาจจะเป็นถึงหลักพันเมตรก็ได้ครับเท่าที่เหลือในแต่ละสีแต่ละโมเดลนะครับ
จะตัดใจทิ้งลงได้ยังไงล่ะคะ เมื่อการันตีว่าคุณภาพของเชือกรองเท้า ทั้งทนแข็งแรงและไม่มีสารตกค้าง เพราะล้วนเป็นงานสั่งทำจากสินค้าแบรนด์เนมชื่อดังหลายแบรนด์ หากแค่ตำหนิเล็กน้อยจากขั้นตอนการผลิต ก็ทำให้เชือกรองเท้าเกรดดี ต้องกลายเป็นขยะเหลือทิ้งในโรงงานทันที ภคพล ธีระมงคลกุลเจ้าของโรงงานเชือกรองเท้าย่านพระประแดง จึงเกิดไอเดียเพิ่มมูลค่าให้ขยะเหลือทิ้ง โดยข้อดีของโพลีเอสเตอร์เกรดดีที่ทั้งคงทนและสีสันหลากหลาย และยังเห็นความคล้ายคลึงในการทำงานของเครื่องจักรกับงานทอมือ เจ้าของโรงงานจึงนำเชือกหรือเส้นใยที่ไม่ได้ไปต่อมา upcycling ใหม่ ให้กลายเป็นกระเป๋าสุดคราฟต์ คิดเองตั้งแต่การสร้างกี่ทอมือสำหรับสานกระเป๋า การผูกลาย ตลอดจนการออกแบบรูปทรงกระเป๋า แตกลายกลายเป็นกระเป๋าแบรนด์ทำมือในชื่อเล่นของตัวเองในนามชุนโวเว่น
ปกติเสื้อผ้าที่เราใส่นะครับจะเรียกว่าทอผ้าหน้ากว้างส่วนโรงงานผมจะเป็นทอผ้าหน้าแคบทุกอย่างก็จะเหมือนกับที่ชาวบ้านต่างจังหวัดทำเลยก็จะมีพวกกี่ทอกี่กระตุกมีกระสวยเครื่องจักรก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับแล้วก็เวลาเรา apply มาทำเป็นหน้าผ้าแล้วก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันมีเส้นด้ายยืนเส้นด้ายพุ่งปรับสีปรับบังคับพื้นลายให้ขึ้น3ลง1ขึ้น2ลง1ตามลายที่เราอยากจะทำเนี่ยนะครับพวกด้ายนะครับเวลาเราทอเป็นเชือกเป็นเทปมันก็จะมีเศษด้ายที่ติดหลอดด้ายพวกนี้ครับ ปกติแล้วเราจะกรีดแล้วก็ไปทำลายทิ้งตอนนี้เราก็จะเอามารวมกันมา blend รวมกันเป็นเส้นเชือกอีกชนิดหนึ่งประเภทหนึ่งแล้วก็เชือกประเภทนั้นนะครับมาสานเป็นกระเป๋ามาถักทอเป็นกระเป๋าได้อีกตัวพวกนี้ครับอันนี้ก็จะเหมือนกันพอมี เหลือเกิน production มาครับเราก็จะเอาเส้นด้าย มาเลือกสีมาแบ่งลายให้สีมันออกมาใกล้เคียงกัน รวมถึงกล่องใส่ของด้วยนี้เลยครับก็จะเป็นที่แบบว่าผลิตเกินนะครับเป็นเชือกแว็กคุณภาพดีแล้วก็จะมาทำเป็นกล่องใส่ของ
นับเป็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมยุคใหม่ก็ว่าได้ค่ะ ว่าจะทำอย่างไรให้ขยะเหลือน้อยที่สุด ที่ผ่านมาก็เห็นต้นแบบจากลูกค้าโรงงานหลายราย ที่เขาแตกลายสินค้าทำโรงงานแบบ Zero Waste การหันมาทำงานคราฟต์ยังเหมือนเป็นการพักใจของผู้จัดการโรงงาน เมื่อได้เดินช้าลงจากโลกฟาสต์แฟชั่น
อาจจะใจเย็นมากขึ้นถ้าเป็นอุตสาหกรรมนะครับมันเหมือนกับว่าเน้นผลิตเยอะๆยาวๆนานๆแป๊บเดียวได้แล้วแต่คราฟต์นี่คือมันจะต้อง มีความใจเย็นค่อยๆไล่ทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นไม่สวยก็ต้องดึงออกมามีการปรับใช้ ฝีมือใช้แรงใช้แบบว่าในการสัมผัสมากขึ้นก็มีความใจเย็นมากขึ้นนะครับเพราะปกติผมก็ชอบดูงานศิลปะบ้างนะครับมันก็แบบพอดูสีแล้วเราก็เอามาลงตาม เป็นกระเป๋าแต่ว่า มันก็เป็นผู้ชายนะบางครั้งผู้ชายเขาผมก็จะชอบแนวที่แบบว่ามันแบบ เข้มๆบางครั้งเวลาผมทำแล้วก็จะมีพนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงก็บอกไม่เอาอะแบบนี้ฉันไม่ซื้อเราอยากจะได้แบบสีที่มันสวยที่มันหวานกว่านี้แล้วพอ ออกทดลองขายมันก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเหมือนกับตามที่ เขาช่วยกันทำครับบางครั้งสิ่งที่ผมทำออกมาเป็นลายประมาณนี้เขาอาจจะไม่ชอบ
แม้เป็นเจ้าใหญ่ในอุตสาหกรรมเชือกโพลีเอสเตอร์มาร่วม 45 ปี แต่กับวงการคราฟต์ไทย ชุนโวเว่นยังเป็นน้องใหม่ เริ่มออกตัวมาได้ราว 2 ปีค่ะ หากผลงานก็เริ่มเตะตาคนรักงานคราฟต์ทั้งไทยและต่างชาติ เช่นญี่ปุ่นยุโรป และยังมีการกระจายลายผลิตไปสู่ชุมชนคนทำผ้าท้องถิ่น เช่นงานถักกระเป๋า knitting โดยฝีมือกลุ่มแม่บ้านจังหวัดขอนแก่น ช่วยกันถักทอเส้นใยให้โลกฟาสต์แฟชั่นคู่ขนานไปกับงานฝีมือ
การที่โรงงานขนาดใหญ่หลาย ๆ ที่นะคะ หันมาให้ความสำคัญกับเรื่อง zero waste เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆสำหรับโลกใบนี้ค่ะ เพราะว่ายิ่งโรงงานมีขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็สามารถสร้างขยะได้มากตามขนาดของโรงงานค่ะ และคุณผู้ชมคะเจน่าก็ต้องขอชื่นชมคุณภคพลนะคะ กับไอเดียการนำเชือกรองเท้ามาสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ น่าชื่นชมมาก ๆ เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนค่ะจะต้องร่วมมือกันช่วยลดปัญหานี้กันคนละไม้คนละมือนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่หยิบเอาวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี มาต่อยอดเป็นจ๊อปูไส้ทะลัก ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะคะ เนื้อปูแน่นๆ สดๆ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นการสร้างธุรกิจของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยให้กลุ่มชาวประมง และกลุ่มแม่บ้านในชุมชนได้มีงานและมีรายได้ด้วยค่ะ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
จ๊อปูไส้ทะลักเนื้อแน่นคำโต สูตรที่พี่อารยา สุรธัชเศรษฐกุลหรือพี่เปิ้ล ชาวตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สืบทอดสูตรการทำจ๊อปูมาจากครอบครัว ประกอบอาชีพประมง เจาะตลาดออนไลน์จนขายดี สร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน จากเดิมพี่เปิ้ลเป็นสาวโรงงาน แล้วนำจ๊อปูไปขายภายในโรงงาน พอยอดขายดีขึ้น จึงตัดสินใจลาออกจากโรงงานมาทำจ๊อปูขายแบบเต็มตัวได้ 5 ปีแล้วค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะทำประมงมาตั้งแต่ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเอาหอยจ้อเนี่ยที่ทำมานานแล้วค่ะเอามายกระดับขึ้นใส่ปูเยอะขึ้นใส่ส่วนที่มันอร่อยที่สุดของปูค่ะแล้วแต่ว่ายังรักษาความแบบความเป็นโบราณเอาไว้นะคะต่อให้แบบจะขายดีแค่ไหนก็ยังอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ
วัตถุดิบในการทำจ๊อปู เริ่มจากทำไส้ส่วนผสม จะใช้มันหมู น้ำปลา พริกไทย แป้งสาลี ไข่ไก่ และต้นหอม จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อได้ส่วนไส้แล้วก็จะห่อด้วยแผ่นฟองเต้าหู้ ใส่ไส้ที่ผสมไว้แล้ว ตามด้วยเนื้อปู ที่เป็นส่วนของกันเชียงปูเนื้อโตๆมาใส่ค่ะ จากนั้นก็นำมามัดให้เป็นลูก เมื่อห่อจ๊อปูเสร็จแล้วก็จะนำไปนึ่งประมาณ 10 นาทีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จ๊อปูไส้ทะลักขายในราคาถุงละ 230 บาท ขายผ่านหน้าร้านขายผ่านทางสื่อออนไลน์ อย่าง TikTok ชื่อว่าจ๊อปูไส้ทะลักค่ะ เสียงตอบรับดีมากทีเดียว นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆจากปูม้า ทั้งน้ำพริกไข่ปูจากไข่ปูม้าแท้และเนื้อปูม้านำมาทำเป็นน้ำพริกราคากระปุกละ 120 บาท ส่วนกระดองปูที่เหลือก็ไม่ทิ้งค่ะ นำมาทำเป็นไข่ปูจ๋า ขายในราคา 3 ชิ้น 100 บาทค่ะ
ไม่ใช่ทำแล้วได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องสม่ำเสมอแล้วก็อดทนด้วยค่ะเพราะว่าเวลากว่าจะทำอะไรได้อย่างเงี้ยมันต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราสู้กับมันได้แค่ไหนจริงมาเติบโตเนี่ยก็ช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะแบบว่าเรารู้สึกว่าคนอยู่บ้านเยอะอะไรเงี้ยเราก็อยากขายออนไลน์อะไรเงี้ยก็เริ่มว่าขายอะไรดีก็เนี่ยแหละของที่บ้านเนี่ย คนที่เคยทำปูอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาเอาปูไปแกะเอาไปจ้างเขาแกะเลยเขาก็จะมีรายได้มากขึ้นอย่างชาวประมงที่เขาออกเรือมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาปูมาส่งเราเราก็จะซื้อเขาอยู่ในราคาเนี้ยแบบว่าถึงปูจะเยอะจะโดนปูราคาจะลงเราก็จะซื้ออยู่ในราคาเนี้ยค่ะจะไม่ได้ไปกดราคาเขาเพราะว่าเราสามารถเอามาทำอะไรต่อยอดได้เท่ากับว่าทุกคนก็จะไม่มีผลกระทบแล้วก็มีรายได้ด้วยแบบมันไม่ใช่แค่คนในบ้านแต่มันคือคนรอบๆข้างในชุมชนด้วยก็ภูมิใจนะคะแต่ก็มันยังไม่ได้เรียกว่าสำเร็จมันคือเหมือนก้าวแรกที่เรากำลังจะเติบโตมากกว่า
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสินค้า ด้วยการเจาะตลาดออนไลน์ แถมนำทุกส่วนของปูม้ามาเพิ่มมูลค่า และยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้สร้างแค่ตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยยกระดับชุมชนไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ และเจน่าก็ชอบนะคะในการที่เขานำเนื้อปูทุกส่วนมาใช้แบบ zero waste ด้วย นี่แหละก็แสดงให้เห็นถึงแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสังคมรอบข้างเสมอ น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก และสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.altv.tv และ facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 สามารถส่งคำแนะนำมาได้นะคะ ที่อีเมล haveanewsday@altv.tv แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ Line @altv4 ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย